ที่เอา เอส เจ็ด มาวางตรงนี้ก็เพื่อจะได้เห็นว่ามันเป็นรางขนาดเล็ก ก็อย่างแรกเลยก่อนที่จะติดเราก็ต้องเสริมรางเข้าไปก่อน ทั้งรุ่น เอส เจ็ด เอส สาม แล้วก็รุ่น Black Panther รุ่น เอ็ม ยี่สิบแปด แล้วก็ต้องถอดศูนย์หลังออกนะครับ เพื่อขยายรางใส่ประกบกับรางเดิมเข้าไปนะครับ เป็นรางขนาดมาตรฐานนาโต้หรือรางพิคาทินนี่แล้ว แล้วเราจะติดอุปกรณ์อะไรเข้าไปมันก็แล้วแต่เราแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น dot ตัวเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้ ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะใช้งานกันได้ดีพอสมควร ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมีทั้ง dot ทั้งเลเซอร์ ตัวที่มีเฉพาะ dot ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงในบ้านเรานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้อัตราขยายหนึ่งเท่าหน้าเลนส์อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เคยเรียนให้ทราบนะครับ เป็น scope ของเอ่อเราที่สั่งทำเฉพาะถ้ายังไม่ได้ติดตาม กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับผม